สินเชื่อในวันนี้นะครับ ถ้าคุณเป็นพนักงานประจำใช้สำเนาสลิปเงินเดือน 1 เดือน แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการหรืออาชีพอิสระนะครับ ใช้สำเนา statement 6 เดือนครับ 2-3 คลิปที่ผ่านมานะครับ ก็จะเป็นสินเชื่อแนว non-bank นะครับผม แล้วก็สมัครแบบไม่ออนไลน์นะครับ ผู้ชมก็ทักมาครับ พี่ครับยังไม่ทันใจผมจริงๆครับ ฉะนั้นโจทย์ของผู้ชมในวันนี้นะครับ ก็คือที่สมัครง่าย รู้ผลไว สมัครผ่านแอปออนไลน์ได้ยิ่งดี แล้วก็เอกสารน้อยๆครับ จึงเป็นที่มาของคลิปนี้ในวันนี้เลยนะครับ วันนี้เป็นสินเชื่อเงินก้อนจากธนาคารนะครับ ที่เขาร่วมกับเอกชนครับ คอนเซปต์ของเขาคืออนุมัติเร็ว ดอกเบี้ยต่ำ แล้วก็ไม่ต้องไปสาขาครับ ยังไงถ้าคิดว่าสินเชื่อตัวนี้น่าจะใช่สไตล์เรานะครับ มาฟังกันต่อครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะฮะ กดติดตามรูปกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆในคลิปต่อไปครับ จากโจทย์ของผู้ชมที่ว่ามาข้างต้นนะครับ ว่าอยากได้สินเชื่อนะครับที่สมัครออนไลน์นะฮะ หรือที่เรียกว่าสมัครง่ายๆนี่แหละ รู้ผลไว เอกสารน้อยๆทำให้ผมนึกถึงตัวนี้เลยครับ เป็นสินเชื่อจากธนาคารเกียรตินาคินนะครับ ที่เขาร่วมกับ True Money นะครับ มาฟังกันแบบอัปเดตเลยนะครับ นี่เลยครับตัวนี้เลยครับ สินเชื่อ KKP Cash Now แบบที่สมัครผ่านแอป True Money ครับผม เขาคือเงินด่วนสมัครง่ายอนุมัติไวครับ สมัครได้ทันทีโดยไม่ต้องไปยื่นเอกสารที่ธนาคารครับ จุดเด่นของเขานะครับก็มีตามนี้เลย อย่างแรกวงเงินกู้สูงสุด 2 ล้านบาทนะครับ อันนี้เขาเริ่มปรับมาให้ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาที่ผ่านมานี่เองครับ แต่ถ้าเอาเรื่องจริงมาพูดนะครับ ผมว่าจริง ๆ แล้วก็ยากที่จะถึง 2 ล้านบาทนี่แหละครับ เพราะส่วนมากก็จะขึ้นกับเอกสารที่เราจะอัปโหลดนี่นะฮะ เรื่องรายได้นี่นะครับ ส่วนมากก็เต็มที่ก็อยู่ที่ 5 เท่าแหละ แล้วจุดเด่นถัดมาเขาบอกว่าดอกเบี้ยคงที่เริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 8.99% ต่อปีนะครับ แล้วก็ผ่อนได้นานสูงสุดถึง 60 เดือนนะครับสองข้อนี้ผมว่าขึ้นกับเงื่อนไขของธนาคารเขาด้วยนะครับ แต่สุดท้ายข้อนี้น่าสนใจครับ เดือนหรือรายได้ 10,000 บาทขึ้นไปก็กู้ได้แล้วนะครับ เพราะหลายคนถามมานะครับว่าเฮ้ยต่ำกว่า 12,000 มีอะไรบ้างอ่ะตัวนี้ 11,000นะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกลองมาฟังต่อกันนะคุณสมบัติของผู้สมัครนะครับ สมัครได้ทั้งพนักงานประจำนะครับ แล้วก็เจ้าของกิจการหรืออาชีพอิสระนะครับ ใช้น้อยตัวนี้ใช้เอกสารน้อยจริงๆนะฮะ ลองมาฟังของพนักงานประจำนะครับ คุณสมบัติของพนักงานประจำนะครับ ก็ครอบคลุมถึงพนักงานบริษัทใช่ไหมแล้วก็ผู้ที่มีเงินเดือนออกเป็น 15 วันครั้งอย่างนี้นะฮะ แล้วมีสลิปนะฮะ ก็ถือว่าเข้าข่ายอยู่ในคุณสมบัติข้อนี้ของพนักงานประจำนะครับข้อแรกเลยนะครับ คุณสมบัติของเขานะครับ คุณจะต้องมีบัญชี True Money นะครับ ไม่รู้จะเรียกว่าเป็นข้อจำกัดหรือเปล่านะครับ แต่ Pepper เชื่อว่าทุกวันนี้นะฮะเราเนี่ยจะมี True Money ติดในมือถือเกือบทุกคนแล้วครับผม ก็คือเจ้าแอป True Money นี่เองครับ ถัดมานะฮะสัญชาติไทยนะครับ แล้วก็อายุ 20-60 ปี รายได้ต่อเดือนขั้นต่ำนะฮะ 10,000 บาทครับ โดยที่ขออายุงาน 4 เดือนนะครับ ก็คือผ่านโปรจากที่ทำงานแล้วนี่เอง ถัดมานะฮะมีภาระหนี้ต่อเดือนนะฮะไม่เกินเกณฑ์ที่บริษัทหรือธนาคารเขากำหนดนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ debt ภาระหนี้นี่เองนะครับและสุดท้ายนะครับไม่มีประวัติผิดชำระหนี้กับสถาบันการเงินใดๆนะครับ และเขาก็มีหมายเหตุด้วยนะครับ ถ้าครั้งนี้วันนี้คุณสมัครไม่ผ่านนะฮะควรเว้นช่วง 3 เดือนครับ แต่ว่าตัวนี้จะคุ้มค่าแก่การลองหรือเปล่าครับผู้ชมครับ เพราะว่าเอกสารการสมัครเขาใช้สำเนาสลิปเงินเดือนฮะแค่ 1 เดือนนะฮะ1ใบนี่เองนะครับ ส่วนถัดมานะฮะมาดูคุณสมบัติกับเอกสารที่ใช้ของเจ้าของกิจการนะครับหรือว่าอาชีพอิสระกันครับข้อแรกเหมือนกันเลยนะฮะจะสมัครเขาคุณต้องเป็นลูกค้าที่มีบัญชี True Money นะฮะก็คือไอ้เจ้า True Money Wallet เรานี่แหละ2นะครับสัญชาติไทยนะครับโดยที่อายุจะมากขึ้นก็คืออายุ 20 ปีถึง 65 ปีครับ3นะฮะรายได้ขั้นต่ำนะฮะ 10,000 บาทต่อเดือนขึ้นไปเหมือนกันนะครับข้อ4และ 5 เหมือนกับเมื่อกี้เลยนะครับก็คือมีภาระหนี้ต่อเดือนไม่เกินเกณฑ์ที่เขากำหนดนะครับกับเรื่องของไม่เคยมีประวัติผิดชำระหนี้กับสถาบันการเงินใดๆนะครับซึ่งจริงๆถ้ามีนะถ้าเคยมีแล้วปิดแล้วนะฮะถ้าเว้นช่วงมันนานนานหลายเดือนหรือเป็นปีแล้วนะฮะก็สามารถน่าลองน่าลุ้นอยู่นะครับแต่สิ่งที่ดึงดูดน่าสนใจให้ลองสมัครดูก็เพราะว่าเอกสารที่ใช้ในการสมัครของเขานะฮะเขาใช้แค่ statement 6 เดือนเองครับจากคุณสมบัติและก็เอกสารที่ใช้ที่ว่าไปเมื่อกี้นะครับคุณคิดว่าคุณอยู่ในเกณฑ์เขาอยู่หรือเปล่านะครับถ้าอยู่ในเกณฑ์เขานะครับแล้วมีเอกสารพร้อมแล้วนะฮะมาดูวิธีการสมัครครับ4ขั้นตอนสั้นๆง่ายๆเลยครับขั้นแรกเลยนะครับส่วนมากเรามีแอป True Money อยู่แล้วใช่ไหมครับคลิกเข้าไปในแอป True Money เลยครับผมเสร็จแล้วนะฮะจะมีเมนูนี้ขึ้นมานะครับก็คือสมัครสินเชื่อนะครับพอกดเข้าไปนะครับผมไม่รู้ว่าบางคนอาจจะยืนยันตัวตนไปแล้วนะฮะหรือบางคนอาจจะยังไม่เคยยืนยันตัวตนนะครับขั้นแรกเลยก็คือยืนยันตัวตนที่ตู้ True Money หรือว่า 7-Eleven นะครับขั้นนี้ง่ายๆเลย Pepper แนะนำให้ไปยืนยันตัวตนที่ 7-Eleven ครับพนักงาน 7 จะได้ช่วยแนะนำและอธิบายเราได้จบครับข้อนี้ง่ายๆนะครับข้อ2ครับกรอกข้อมูลเพื่อสมัครสินเชื่อตัวนี้ผ่านแอป True Money นะครับผม 1. กรอกรายละเอียดในใบสมัครสินเชื่อ 2. กดตกลงเพื่อรับรหัส OTP ผ่านอีเมลนะครับ 3. นะครับพอได้รหัส OTP แล้วก็เอารหัสนั้นมากรอกครับกรอกเสร็จ 4 ครับกดถัดไปครับผมก็จะเข้าไปสู่ขั้นตอนใหญ่ขั้นตอนที่3นะครับก็คือยืนยันตัวตน NDID ครับขั้นตอนนี้นะฮะหลายคนน่าจะคุ้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการยืนยันตัวตนแบบดิจิตอลเพราะว่าน่าจะผ่านจากแอปออนไลน์อื่นๆมาพอสมควรละในส่วนของขั้นตอนนี้นะฮะ1นะฮะหลังจากเรากดยอมรับเงื่อนไขการใช้บริการ NDID นะครับให้ไปที่กล่องข้อความในแอป2นะฮะคลิกง่ายๆที่ข้อความนะฮะกดยืนยันตัวตน NDID นะครับ3นะฮะคลิกยืนยันครับผม4นะฮะกรอกรหัส OTP นะฮะที่ได้จาก SMS มือถือของเรานะฮะ5นะครับก็สแกนใบหน้าครับผมแล้วก็กระพริบตานะครับอย่างนี้ 6 นะครับ ยืนยันตัวตน NDID เรียบร้อยแล้วครับ มาถึงขั้นตอนใหญ่ขั้นตอนสุดท้ายที่ 4 แล้วครับ ก็คือการอัปโหลดเอกสาร ในส่วนของประเด็นนี้นะฮะก่อนหน้านี้เลยเราต้องเตรียมเอกสารที่จะอัปโหลดนะครับก็คือเรื่องของเอกสารรายได้นี่เองนะครับพนักงานประจำสำเนาสลิปเงินเดือนใช่ไหมส่วนถ้าเป็นเจ้าของกิจการหรืออาชีพอิสระก็ statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะครับขั้นแรกนะครับเลือกประเภทเอกสารที่เราจะอัปโหลดนะครับขั้นตอนที่ 2 ก็กดที่บวกนะครับเลือกไฟล์เอกสารที่เราเตรียมไว้นะครับสามารถอัปโหลดได้ทั้งไฟล์นามสกุล PDF แล้วก็ JPEG นะครับ PDF ส่วนมากจะเป็น statement จากธนาคารนะครับส่วนนามสกุล JPEG นะครับก็จะเป็นเรื่องของรูปภาพที่เราอาจจะถ่ายและเก็บไว้ในมือถือก็ได้ครับผม 3 นะครับกดเลือกช่องทางการเพิ่มเอกสารครับผม 4 กดตรวจสอบเอกสารว่าเราเลือกไฟล์ถูกหรือเปล่าเราอาจจะแนบผิดรูปไปก็ได้นะครับถ้าใช่กดถัดไปครับ 5 กดอัปโหลด 6 กดยืนยันนะฮะเพื่ออัปโหลดเอกสารตัวนี้ 7 นะครับอัปโหลดเอกสารเสร็จแล้วไปรอลุ้นผลอนุมัติที่กล่องข้อความได้เลยครับและนี่ก็เป็นเนื้อหาของวันนี้นะฮะสินเชื่อ KKP Cash Now ที่สมัครผ่าน True Money นะครับไม่ต้องวิ่งไปสาขานะครับเขาบอกว่ารู้ผลไวถ้าเอาจริงๆนะหลายคนที่ถูกปฏิเสธมันปฏิเสธมาเนี่ยมันจะรู้ไวมากกว่าเพื่อนเลยครับผมแต่ถ้าใครที่มีโอกาสผ่านเนี่ยมันจะใช้เวลานิดนึงนะครับคำถามพบบ่อยนะครับหลายคนไม่ผ่านแล้วก็ข้องใจใช่ไหมมีคำถามใช่ไหมครับหรือว่าติดขัดด้านเทคนิคตรงไหนนะครับเกี่ยวกับเรื่องแอปนะครับบางทีอาจจะ error ใช่ไหมฮะสามารถโทรไปที่ call center ถามเขาได้นะครับโทร 02-165-5555 นะครับได้ทุกวันเลยนะครับตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มครับแล้วก็ใครที่ถูกปฏิเสธตรงนี้นะครับเขาให้หยุดสมัคร 90 วันแล้วค่อยสมัครใหม่นะครับเพราะว่าข้อมูลที่เราถูกปฏิเสธมันจะอยู่ในระบบเขา 90 วันด้วยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะกดติดตามรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารสาระสินเชื่อดีๆในครั้งต่อไปครับ